เกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่ใจหล่อคุณผู้ชมครับ นานๆจะมีข่าวดีให้เล่าอ่ะปกติแล้วข่าวที่เล่าออกอากาศข่าวร้ายทั้งนั้นเลยเราไปดูข่าวดีกันหน่อยนะฮะครอบครัวครอบครัวหนึ่งโดนไล่ออกจากห้องเช่ากลางดึกไม่มีที่ไปฮะญาติก็ไม่มีเงินก็ไม่มีลูกก็เพิ่งอายุสี่เดือนร้องไห้งอแงคือเหตุผลที่โดนไล่เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขาค้างค่าเช่าห้อง มานอนกลางตลาดครับ สุดท้ายโชเฟอร์แท็กซี่ใจบุญคนหนึ่งอาสาไปส่งให้ถึงบ้านฟรีๆฮะ
คือไม่ได้กินข้าวกันเลย
ยังเลยค่ะ
ถูกไล่ออกมากลาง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 ดึกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ออกมาจากห้องสามทุ่มครึ่งแล้วก็พากันมานั่งเซเว่นซอยสิบสามมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงกันดี
คือโดนยึดของไปหมดเลย
หมดเลยค่ะ
มีมีอะไรบ้างเขายึดอะไรไปบ้างฮะ
มีหม้อหุงข้าวแล้วก็มีพัดลมแล้วก็มีที่นอนลูกมุ้งครอบลูกรถเข็นลูกรถวงกลมลูกค่ะ
ไม่ได้อะไรมาเลย
ไม่ได้แล้วก็เสื้อผ้าลูกค่ะ
ก็คือ
เอ่อคุณผู้ชมครับ
ถูกไล่ออกมากลาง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 ดึกเลย
ที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ต้นทางอยู่สุขุมวิทปลายทางที่ไปส่งเนี่ยอุดรธานีนะครับ
ครับ
ฟังไม่ผิดครับจังหวัดอุดรธานีที่ภาคอีสาน นี่ฮะเป็นบางช่วงบางตอนครับคุณอนุรักษ์โชเฟอร์แท็กซี่ใจบุญเนี่ยโพสต์เอาไว้ขณะที่รับพ่อแม่ลูกรวมกันสามชีวิตขึ้นแท็กซี่เมื่อประมาณกลางดึกคืนวันที่สิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมาเจ้าตัวระบุแบบนี้บอกว่ารับมาจากสถานีรถไฟหลักสี่อ้อรถไฟหลักสี่นะฮะ
คือโดนยึดของไปหมดเลย
หลังจากไปเจอกำลังนั่งร้องไห้เพราะว่าถูกเจ้าของหอพักเนี่ย
มีมีอะไรบ้างเขายึดอะไรไปบ้างฮะ
ไล่ออกจากห้องเช่ากลางดึกเลยสาเหตุเพราะอะไรค้างเงินค่าเช่าห้อง แล้วถูกขู่ทำร้ายร่างกายหากไม่ยอมออกไป
คือไม่ได้กินข้าวกันเลย
ก็เลยพาลูกวัยสี่เดือนหนีมา
ถูกไล่ออกมากลาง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 ดึกเลย
หารถกลับอุดรธานีแต่ว่ารถหมดนะฮะ
คือไม่ได้กินข้าวกันเลย
เจ้าตัวก็ตัดสินใจบอกว่า
ถูกไล่ออกมากลาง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 ดึกเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ยผมขับรถไปส่งให้ผมไม่คิดราคาเลยนี่ฮะ
ครับ
สุดท้ายถึงอุดรธานีโดยปลอดภัยครับใช้เวลาเดินทางสิบสองชั่วโมง โชเฟอร์ใจบุญเนี่ยบอกว่ารถติดมาตลอดทางเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาววันแม่ แต่ส่งถึงก็ไม่ได้อะไรนะแต่มันดีต่อใจ ถวายเป็นพระราชกุศลในวันแม่ด้วยครับเห็นครอบครัวนี้ส่งถึงบ้านก็ มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขเนี่ยฮะ วันนี้ทีมข่าวช่องวันนั้น <coughs> ขออภัยครับลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายดาวเรืองแล้วก็นางพรเทวาสองสามีภรรยาที่กำลังอุ้มลูกสาวอยู่เนี่ยนะครับ บอกว่าบ้านกำลังติดประกาศขายไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าต้องกางมุ้งนอนอยู่โถงชั้นล่าง ทั้งคู่ทำงานก่อสร้างค่าแรงวันหนึ่งห้าร้อยบาทเช่าห้องอยู่แถวมีนบุรี สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนพอมีลูกมีภรรยาภรรยาก็ต้องหยุดทำงานเงินก็เลยไม่พอจ่ายเนี่ยแหละครับอ้าวลองไปฟังครอบครัวที่ถูกไล่ฮะ
ร้องอะไรเขาเลี้ยงมาตลอดทาง แท็กซี่คนนั้นเขาดีมาก ผมร้องไห้ตลอดเลยเห็นแล้วขอบคุณแท็กซี่ครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนกันเนาะ เพราะถ้าไม่มีเขาลูกผมแย่ ผมก็ คิดถึงเขาอยู่ครับแต่ผมไม่มีอะไรผม มันพูดยากครับ แต่ถ้าถามว่า อยากขอบคุณไหมผมอยากไหว้ตีนเขาซะด้วยซ้ำ
เนี่ยครับสุดยอดนะฮะถือได้ว่าเป็นเป็นการกระทำที่ดูเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ เล็กน้อยแต่มหาศาลอนุโมทนาบุญให้กับพี่โชเฟอร์แท็กซี่ขอให้พี่มีลูกค้าตลอดปีตลอดไป ลูกค้าคนเก่าลงไปอีกหนึ่งนาทีลูกค้าคนใหม่ได้มาขอให้เป็นแบบนี้ทุกวันนะฮะเพราะว่าความดีที่คุณพี่ทำถือว่าสุดยอดนะฮะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้